ตอนนี้นะคะสามีได้กลับมาบ้านแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะนี่ขับรถอยู่นะคะมิวเพิ่งไปฉีดวัคซีน ตับอักเสบมานะคะ ก็ที่โรงเรียนจัดขึ้นเนาะก็ตอนนี้ครบ 3 เข็มแล้วนะ ก็คือไม่ต้องไปฉีดอีกแล้วนะคะก็
I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too.
ตอนนี้อยู่ร้านแขกนะคะ มาซื้ออันนี้นกเนาะ มีของขายเยอะเลย นี่ Mitä?
Monia kanaa on 10 euroa.
Tämä vai?
Niin.
Mitä tekee?
En tiedä.
อันนั้นไก่นะคะ เขาบอกว่า 4 ตัวแบบเนี้ย10 ยูโรนะคะ ถูกมากเลย เนี่ย อันนี้เป็ดหรือเปล่า ใช่ไหมมิกะ
Joo.
มิกะกลับมาแล้วนะคะ ดู <laughs> เพิ่งมาเมื่อคืน ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก เขาเรียกนะ ข้าว พวกเกลืออะไรหรือเปล่าเนี่ย ถั่วอะไรเงี้ยเนาะ นี่นะคะมาด้วย อันนี้เป็นแช่แข็ง แต่ร้านเนี้ยเป็นร้านเล็กๆ ไม่ค่อยใหญ่ ไก่มิกะ กุ้ง ยังไงก็ไม่รู้ ปลา มาม่าเผ็ด ดูมิกะ เจออะไรมาม่าเผ็ดเหรอ ปลา ฝั่งนี้เป็นข้าวสารนะคะ เห็นไหมเนี่ย ข้าว อันนี้ฝั่งนี้เป็นไก่สดนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะ ฝั่งโน้น เห็นไหม ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ Mitä?
Aika pieni kana.
Aika pieni, mitä tekee sitten?
En tiedä.
ของกุ้ง Paljon maksaa onko? Mitä 3 euroa mitä?
6, 6.
Tämä vai? เครื่องเทศ ใบมะกรูด ใบมะกรูด ดู นี่ไก่ก็ต้อง เพื่อนๆคะตรงนี้มีอันนี้ด้วยนะคะรวงผึ้งเนาะเนี่ย อุ๊ย มีเยอะมากเลยดู เห็นไหม กล้องไม่โฟกัสเลย อันนี้เกือบ5 ยูโรนะคะ อันนี้อันใหญ่ นี่ มันมีเยอะเลยอ่ะ อันนี้ก็อันใหญ่ อันนี้อันใหญ่เลยอ่ะ Mikä kato. Hunaja.
Jaa.
Joo.
Kyllä.
ไม่ มีเยอะเลยนะคะ เนี่ย Mikä tuo?
Hunajapähkinä.
<laughs> เหมือนถั่วเลยเนาะ ฝั่งนี้จะเป็น น้ำผลไม้นะคะเพื่อนๆ น้ำผลไม้ ฝั่งนี้เป็นผักนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ผักชีพวกอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็จะเอาผักชีไป ไม่รู้ว่ากี่บาทกี่ยูโร ราคาเท่าไหร่เนี่ย Tilli on Suomessa on parempi อันนี้เป็นผักชีลาวนะคะ มิ้นมิ้นมิ้น ว้าว ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะกำลังกลับบ้านเนาะ หมดไป55 ยูโร
I say that I want you back, but I don't know if I do.
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะก็ช้อปปิ้งอาหารเสร็จแล้วนะจ๊ะกำลังจะกลับบ้านเนาะ ก็เมื่อกี้หมดไปประมาณ55ยูโรนะคะแล้วก็ไปร้านแขก เหมือนร้านคนอาหรับหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะหมดไปประมาณ20กว่ายูโร25ยูโรนะคะ ก็ไปได้พวกมะเขืออะไรมาอย่างเงี้ยนะ ค่ะตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะก็หมิวมาทำลาบนะคะนี่ก้อยนะก้อยดิบเนาะ รู้สึกหิวนะคะก็เลยจะมาก้อยกินนะ มาค่ะมาชิมกันนะคะ ถั่วที่เพิ่งซื้อมาจากร้านแขกเนี่ย เดี๋ยวหมิวจะมาชิมให้ดูจะกินแค่ 2-3 คำนะคะแล้วก็จะเอาไปคั่ว ยังไงล่ะ หอมข้าวคั่วมาก ยังไม่ได้เก็บถ้วยเก็บจานนะคะ ตอนนี้นะคะขนส่งมาส่งแล้วนะคะมะม่วงนะคะมะม่วงกวนเนาะนี่นะคะเพิ่งมาส่งนะจ๊ะก็ขายในฟินแลนด์นะคะ4แพ็คนะคะ4แพ็คแบบนี้นะคะ10ยูโรนะคะเพื่อนๆเนี่ย เอา1 2 3 4ก็คือแพ็คละ100กรัมนะคะ ขาย10ยูโรนะคะถ้าใครสนใจก็ สั่งได้นะคะนี่ มีขนมปี๊บด้วยนะคะเป็นขนมปี๊บเล็ก แบบนี้นะคะเนี่ย100กรัมเนาะ5ยูโรนะคะ ก็จะเป็น เอ้าแล้วฉันจะมองยังไงล่ะ <laughs> เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะนี่ ขนมปี๊บเล็ก อันนี้ปลาร้าแม่อีพิมพ์ นะคะเพื่อนๆหนูสั่งมาเนาะ นี่นะคะอันนี้เป็นแบบใหม่นะคะน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์เข้มข้น ตอนนี้นะคะหมิวก็ไปเอาเสื้อผ้ามาแล้วเนาะสั่งมาจากชีอินนะจ๊ะหมดไปประมาณ90ยูโรนะคะรอบนี้รอบที่แล้วหมดไปประมาณ90กว่ายูโรเนาะ ก็ได้นี่มาเลย1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5 6เอ้ยถูกไหม1 2 3 4 5 6นะคะ6แล้วก็7 8 8ชุดนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีนี่เลย รองเท้า เดี๋ยวเรา จะเปิดให้ดูเนาะเป็นรองเท้าแบบนี้นะคะ สั่งมา2รอบนะคะรอบแรกมาแล้วเดี๋ยว หมิวค่อย ให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ คุมทรัพย์ปลาร้านะจ๊ะนี่ดูหอมมากขอบอก อันนี้ปลาร้าปลากระดีนะคะ ดูตัวเป็นตอนเลย นี่ ตอนนี้พาเพื่อนๆมาซื้อดอกไม้นะคะ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร มีเยอะมากเลย นี่นะคะหมิวจะซื้อดอกแบบเนี้ย มันจะบานแบบใหญ่มากสองกระถางแบบนี้นะคะ25ยูโร แต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไร อันนี้ดอกดาวเรือง บ้านเรา <laughs> ดอกดาวเรืองบ้านเราอ่ะ นี่กะเลือกนะคะ ถ้าเลือก
Kumpi tuommoinen
ตอนนี้ได้ดอกไม้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนู่น สามีกำลัง ลากไป ตอนนี้มาเดินซื้อดินต่อนะคะจะเอาไปปลูกเนาะ มิวได้ต้น เขาเรียกนะ แตงกวากับมะเขือเทศมานะคะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ หมดไปประมาณ40ยูโรนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เดี๋ยวเราจะไป ใส่หลังบ้านกันนะคะ ฟินแลนด์ขนมปังเยอะมากเลยนะคะ ดู ขนมปังเยอะเยอะ ตอนนี้นะคะกำลังจะกลับบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะก็คือช้อปปิ้งเสร็จแล้วเนาะนี่นะจ๊ะอยู่กับสามีนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะของที่ได้มาก็ประมาณนี้หมิวไม่ได้ซื้ออะไรมากนะ ก็ไว้ทำ กับข้าวไปทำงานพรุ่งนี้ก็ได้ซูชิมานะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นพวกผักต่างๆเนาะ ไปได้อันนี้มานะคะเพื่อนๆค่ะนี่เพราะว่าจมูกหมิวแห้งมากเลยนะคะ แห้งแล้วก็มันจะมีเลือดออกมานะคะก็ต้องอากาศช่วงนี้เนาะมันแพ้พวกเกสรดอกไม้อะไรเงี้ยนะคะก็จะเอาเนี้ยแหละ ฉีดจมูกนะคะนี่ซื้อมาประมาณ9ยูโรกับ10ยูโรนะ จะเป็นพวกโหระพาพวกขนมมีกาวไปทำงาน แล้วก็จะมีเห็ดเราจะกริลลีนะคะเพื่อนย่าง นี่ผักชีลาว ต้นหอมต่างๆนะคะผักอันฟันฟ้าอะไรเงี้ย ได้มา นี่เกซากุรุปิสะ ก็ผักไอ้ข้าวนะคะเป็นแบบเนี้ยจะเอาไปทำงานนะคะ มาชิมให้ดูเนาะ โอ้โห นี่นะจ๊ะ ตกเลยนี่ วาซาบิเนี่ยแบบแรงมากเลยอะ โคตรแรง ปริ้นงานนะคะ ว้าว อุ้ย ทำไมไก่ใหญ่มากเลยอะเนาะ มิกะ ขนาดตัวสีสุด ตอนนี้มานั่งอาบแดดอยู่หลังบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ มิกะก็ย่างไก่เนาะ มิวก็มานั่งอยู่นะคะ อาบแดดอากาศดีมากแบบร้อน ดูเชอร์รี่มิวนะคะ ตอนนี้ ตายนะคะ คือมีแมลงมากินดอกมันเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูเนาะ ถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็คือเชอร์รี่ หลังบ้านโดนแมลงกินอะ เห็นไหม ตายหมดเกลี้ยงเลย ตาย ปีนี้อดกินเลยนะคะ ปีนี้อดเลย ว้าย
And I know love is like the phases of the moon.